สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้ามารับชมนะครับรีวิวนะครับ Ford Ranger Raptor Raptor นะครับมีจำหน่ายทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์เบนซินนะครับดีเซลเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เบนซินเนี่ยจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับที่เป็น วี หก เนาะ ก็วันนี้นะครับคันที่เรามารีวิวจะเป็นตัวดีเซลนะครับต้องบอกก่อนเลยนะคันนี้ผมนี่โชคดีมากๆนะครับ ลูกค้าบอกว่าส่งมาก๊อฟอยากได้ Raptor นะครับแล้วก็ อยากได้สีเทาตอนไปเปิดคลิปที่ลูกค้าส่งมาดูโอ้โห สีเทาที่เป็นสีเทาเดิมด้วยนะ นะครับเป็นสีเทาเดิมด้วยไม่ใช่เทาที่ เป็นตัวปรับมาที่เป็นสีเทาเดียวกับ เอ็ม เอส อาร์ ที นะครับเป็นเทาเดิม ปุ๊บ ก็ต้องบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวลองไปหาก่อนครับจังหวะโชคดีโชคดีของผมนะครับผมได้รถ นะครับแล้วก็โทรไปบอกลูกค้าลูกค้าท่านก็เลยซื้อสดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของผมมากๆนะครับแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราไปดูกันนะครับจะเป็นการที่ก๊อฟขับรถ Raptor ดีเซลไปส่งที่ไกลที่สุดเท่าที่ก๊อฟขับเลยนะนะครับต้องมีสี่ร้อย ต้องมีสี่ร้อยกับห้าร้อยโลอะนะครับอย่างน้อยๆมีเลขสี่แน่ๆนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเพราะว่าจำไม่ได้นะเพราะวิ่งลงใต้ไปก็น่าจะหลายร้อยโลอยู่ เราจะได้มาดูอัตราการสิ้นเปลืองกันนะครับว่าตอนวิ่งเป็นจริงๆเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามวันพรุ่งนี้ด้วยนะ feel การขับเป็นยังไงมีลูกเล่นอะไรเดี๋ยวครั้งนี้นะครับแฟนคลับ Raptor ได้เห็นแบบเต็มสูบแน่นอนนะฮะและเดี๋ยวผมจะเอาลูกน้อยหอยสังผมนะครับมาเทียบอัตราการสิ้นเปลืองกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปวันนี้พรุ่งนี้แล้วมะรืนนี้ด้วยนะครับเกี่ยวกับ Raptor คันนี้นะฮะอ่ะก่อนไปรับชมรีวิวนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็ขึ้นไว้ให้แล้วครับเกริ่นกันมาพอสมควรครับ พระเอกของเราในวันนี้ครับ Ford Ranger Raptor ครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับคันนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะครับก็มีจอดเทียบข้างออกจากเทียบข้างแล้วก็ถอยหลังเข้าซองนะครับ แรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรราคาจะจำหน่ายเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีขาวกับสีดำนะครับส้มกับเทาบวกเพิ่ม หมื่น นะครับเป็นสีพิเศษคันนี้ก็ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะครับมาเดี๋ยวพาไปชมครับวันนี้มาใน Standard นะครับก็นี่เลย โชคดีมากๆนะครับจริงๆนะครับนี่ ตัว Raptor นะครับก็ต้องบอกก่อนเป็นรถที่มี body ขนาดใหญ่กว่า Ranger ทุกตัว เนาะนะครับ body เขาก็จะใหญ่กว่าแล้วก็ตัว ฝากระโปรงเนี่ยครับเขาก็จะมีสกู๊ปนะครับบางคนเรียกจมูกเนาะก็นี่มีสกู๊ปที่ฝากระโปรงมาเป็นแบบนี้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับสกู๊ปของ Raptor นี่ระบายความร้อนได้จริงๆนะครับไม่ได้ติดเท่ๆนะตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงๆนะครับนี่ อ่ะ กระเทิบมากระจังหน้านะครับ กระจังหน้า Raptor นะครับกระจังหน้า Raptor ก็คือความโดดเด่นของเขาก็เป็น คำว่า Ford เนาะ นะครับมาจากโรงงาน มีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศาและเป็นกล้องตัวเดียวที่อยู่ เหนือกว่าตำแหน่งคนอื่นนะคนอื่นเขาอยู่ด้านล่างไงนี่อยู่ด้านบน นะครับเป็นคันเดียวที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็คันนี้ด้วยความที่ยังเป็นตัวที่เราหาได้มีระบบช่วยจอดก็ยังจะมีตัว ล้างกล้องเนาะนะครับ ตัวใหม่ก็มีนะครับอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยตัวใหม่ก็มี Raptor ตัวใหม่มีตัวล้างกล้องนะครับรุ่นอื่นไม่มีนะครับ วันนี้เบอร์จริงๆวันนี้ถ่ายหลายคันมากเลยนะต้องกราบขออภัยนะครับอ่ะเนี่ย มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนาะแล้วก็ตัวกระจังนะครับถ้าเราสังเกตสีดีๆเขาจะไม่ได้เป็นสีดำนะครับไม่เหมือนพวกกระจังแต่งนะกระจังแต่งเนี่ยมันจะเป็นสีดำถูกไหมแต่กระจัง Raptor เนี่ยครับเขาจะเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาแล้วก็จะมีโครงเหล็กอยู่ สองชิ้นชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับก็เสริมเรื่องของความแข็งแรงนะครับนี่ ไฟหน้า เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับก็คือเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดเป็น แอล อี ดี แยกสูงต่ำ นะครับสำหรับตัวไฟนะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ในนี้ นี่หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟก็จะติดนะครับไฟด้านนี้ก็จะติดเมื่อติดด้านบนไฟตัดหมอกจะไม่ติดนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับติดตั้งมาจากโรงงาน Raptor เนี่ยจะเป็นรถที่มีกันชนแยก นะครับเห็นไหมเขาจะมีชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับตรงตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นยางนะครับที่เขาทำมาเพื่อจะไว้รองรับนะครับเป็นการซับแรงกระแทกตอนเราขับ Raptor เนี่ยมันไม่ใช่เป็นรถออฟโรดปกตินะมันเป็นรถออฟโรดความเร็วสูงนะนะครับนั้นถ้ากับว่าตอนวิ่งเนี่ยวิ่งความเร็วสูงมากๆในทางที่มันขรุขระนะครับมันก็จะมีการยุบตัว นะครับตัวนี้เขาก็จะทำเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันกดกันจนแตกนะครับก็จะเอาตัวพวกนี้นะครับเป็นตัวซับแรงกระแทกแล้วมันเห็นไหมมันก็จะมีรูนะครับเพื่อให้ตัวได้นะครับมันนั้นถ้าเกิดมันติดกันเหมือนเหมือนเหมือนรถพวกเราทั่วไปกันนะเรียบร้อย นะครับแตกแน่นอน นะเห็นไหม ยังมีครบนะครับ ชายกันชนก็เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มีตัวพวก กันแข็งกันมอเตอร์นะครับ Raptor มีมาหมดนะครับ เห็นไหม Raptor มีมาหมดอยู่แล้วนะครับทุกชิ้น แล้วก็จะมีที่ปิดอย่างนี้นะครับซ้ายขวา Raptor ก็เป็นตัวเดียวเนาะที่มีห่วงลากคู่หน้าและคู่หลังนะครับ ระบบนะครับก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินมีระบบรักษาเลนมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับของเราอยู่ยันศูนย์เลยนะครับมีหมดเลย เนาะ นี่คิ้วล้อนะครับ Raptor นะ ตัว Raptor ในคิ้วล้อยังไงมันมันไม่ได้ติดชิ้นมานะถ้าเกิดงานจริงๆมันแกะ เป็นแยกชิ้นนะครับแล้วตัวแก้มเนี่ยเขาก็จะใหญ่นะ ถ้าเราสังเกตกับรถทั่วไปนะ ตรงแก้มมันจะสนิทกับตรงนี้ Raptor ก็จะยื่นออกมานะครับมันก็จะทำให้รถดูใหญ่ แล้วก็ ตัวแก้มเนี่ยที่เป็นครีบระบายความร้อนเนี่ยนะครับของตัว Raptor เนี่ยก็จะต่างไปกับตัวอื่นเนาะ ช่วงล่างนะครับช่วงล่าง Raptor โช้คเป็น Fox นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดห้า นะครับเดี๋ยวผมเปิดแฟลชกัน นี่นะครับเห็นไหมเป็น Fox เป็น Fox นะครับ แล้วก็ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้วนะครับ ล้อเป็นล้อสิบเจ็ด นะครับนี่ล้อเดิมจากโรงงานนะครับยางเป็น บี เอฟ นะครับ เค โอ ทู สองแปดห้านะครับเจ็ดสิบ สิบเจ็ด นี่ แน่นๆเลยดูดิดูเบรกกับล้อแน่นเอียดนะครับเล็กกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับนี่เล็กที่สุดแล้วในล้อแม็กที่ใส่ได้นะบางคนนะครับถ้าเกิดแบบชอบลุยมากๆเขาก็อาจจะเป็นสไตล์นี้ถูกไหมล้อเล็กยางใหญ่ก็สไตล์ออฟโรดแหละหรือบางคนแบบแต่งสวยลุยบ้างนะก็จะใส่ล้อยี่สิบล้อสิบแปดหรืออะไรยังไงก็แจ้งได้นะครับเอาที่ชอบเนาะ ตัว ครอบกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ แล้วก็ มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot นะ กันสาด นะครับก็เป็นกันสาดแท้ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้นะครับเบ้ารองมือนะครับคันนี้ใส่เป็นแบบฟิล์มใส นะครับใครจะใส่ใสใส่ดำใส่ได้นะครับแต่ขอให้ใส่เถอะนะครับเรามีแถมให้ก็ใส่เถอะเนาะ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ smart key touch ล็อกรถแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว scuff plate นะครับคู่หน้ามีมาอยู่แล้ว นะครับสำหรับ Raptor คู่หน้ามีมาอยู่แล้วนะ นะ นี่คันนี้คันนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้ายังเป็นสิบทิศทางอยู่ นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ายังเป็นสิบทิศทางอยู่นี่แล้วก็ดูเกะ นะก็จะเป็นอย่างนี้มีไฟ ambient เป็นสีแดง นะครับ พวกตัวนี้ก็ก็ใส่ให้หมดแล้วนะในห้องเครื่อง ไหนๆเปิดแล้วนะ โชว์หน่อย ได้อยู่แล้วนะครับมือเดียวได้อยู่แล้วเพราะเรา ติดโช้คให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ พวกตะแกรงกันหนูผมติดให้หมดแล้วนะ วัดทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับเตรียมพร้อมส่ง ตอนรีวิวอ่ะของผมเปิดได้นะครับถ้าใส่โช้คถ้าไม่ใส่โช้คก็เปิดไม่ขึ้นมือเดียว บันไดเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ยังเป็นบันไดอลูมิเนียมอยู่ อ่าดูด้านข้าง หูยังหล่อ เป็นรถที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับรวมถึงผมด้วย อ่ะ อ่ะอันนี้นะครับผมก็จะติด scuff plate คู่หลังให้ ก็ ใส่เป็น performance ไปเลยเนาะให้มันเหมือนข้างหน้านะครับ อ่าใส่ไป เบาะหลังก็เป็นอย่างนี้เป็นหนัง Raptor มันจะเป็นหนังนะครับเดินด้ายแดงนะครับแล้วก็เป็นหนังสลับกับหนังกลับอยู่แล้วนะ แอร์หลังมีนะครับ แล้วก็จะมี นี่เปิดแฟลชหน่อย นะครับ ยู เอส บี Type A Type C สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้าน ทำแบบนี้ อ่าให้ดูนะครับ Raptor เนี่ยต้องเติม AdBlue นะ นะกระบะเนี่ยมี Raptor ตัวเดียวนะที่เติม AdBlue นะครับก็เรามีให้หนึ่งถังนะครับแล้วก็ไปเติมได้ที่ศูนย์อีกสองแกลลอนก็เทียบเท่ากับอีกหนึ่งถังนะครับที่เราฟรีให้ แล้วก็หลังจากนั้นลูกค้าก็ซื้อเติมได้เลย นะครับสติ๊กเกอร์ Raptor นะครับเสาสั้นผมใส่ให้แล้วเนาะ Raptor ไม่มีบันไดนะครับไม่ไม่ต้องการให้ปีนขึ้นไปหยิบของนะไม่มีบันไดนะ นะครับอ่ะแล้วก็เนี่ย แก้มด้านหลังนะครับตรงกระบะท้ายก็จะใหญ่ขึ้นมากว่าตัวอื่นเห็นไหมครับเราก็จะดูจากดีไซน์ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะใหญ่ขึ้นมาเนาะ ไฟท้ายก็เป็น Full แอล อี ดี อะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรก นะครับมีไฟเบรกดวงที่สาม มีกล้องนะครับแล้วโลโก้เขานี่ไม่ได้เป็นสีน้ำเงินนะโลโก้เป็นสีดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี Raptor คันนี้ก็ติดสติ๊กเกอร์ Ranger ครับกันชนท้ายนะครับก็เซ็นเซอร์หกจุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกเนาะแล้วก็มีห่วงลากด้านหลัง นะฮะ มีห่วงลากด้านหลัง นะครับ แล้วก็ Raptor มันจะเป็นแม็กห้าวง เห็นไหม เป็นแม็กห้าวงนะครับ ผมตกใจเลยดูแท็กซี่เข้ามาวน รถนู้นผมก็กำลังจะไปส่งมอบเสียวไปหมด <laughs> นะครับ มาต่อครับช่วงล่างด้านหลังเป็น one link นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็น one link Raptor เนี่ย ตอนเราล็อกล็อกรถเนี่ยตัวนี้จะล็อกไปด้วยนะครับฝาท้ายจะล็อกไปด้วยนะอันนี้ก็ติดโช้คนะครับ โช้คผ่อนแรง ไฟมีซ้ายขวา มีสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับที่แขวน แขวนน้ำแก้ควย แขวนเป๊ปซี่ นะครับที่เปิดนะครับเปิดขวด เปิดโซดา นะ เปิดโซดาไม่เปิดอย่างอื่นนะ นะครับนี่ หล่อเหลือจริงๆคันนี้ นี่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นหนังกลับ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นหนังดูสังเกตดูหนังเนี่ย หนังมันจะแบบนิ่มอ่ะนะครับ ก็แน่นอนครับราคาขนาดนี้ก็มันก็ต้องมีความต่างกับตัวที่เป็นหนังตัวปกติอะเนาะนะครับ เข้าใจด้วยกระจกเป็นออโต้ทำให้หมดแล้วนะครับ เข้าไปเติมดีเซลนะครับเราเติมดีเซลทุกชนิดนะเข้าไปกดปลดล็อกดับเครื่องเติมน้ำมันได้เลยนะครับเป็นแบบซ่อนเบาะมันนี่ก็เบาะกับไฟฟ้าคู่หน้าสิบทิศทาง นี่ พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางที่สำคัญเลยคือเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับและก็มี paddle shift เห็นไหมนี่เนาะนี่บวก แล้วก็ลบนะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ มีไฟ ที่วางแก้วเปิดไฟท้ายกระบะนะครับเปิดไฟตัดหมอกหลี หลีแสงนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีปรับไฟสูงต่ำเพราะด้วยไฟหน้าเป็นแมทริกมันเป็นอัตโนมัตินะ จอ ก็เป็นสิบสองนิ้ว นะครับนี่ตั้งให้หมดแล้วนะ แล้วก็กระจกตัดแสงมีช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้จ่ายได้แต่ไฟนะครับ จอกลางเป็นสิบสองนิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass นะครับใช้งานได้เต็มระบบเพราะเป็นเกียร์ออโต้เนาะก็สตาร์ทรถดับรถได้ รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C นะครับ เกียร์ ไฟฟ้า นะครับเล่น manual ได้เหมือนที่ก็บอกนะเป็นสิบ speed นี่ยางรองใส่ให้แล้ว เบรกมือไฟฟ้าครับ โหมดการขับขี่ของเราเป็น Part Time ที่มี โฟร์ เอ ก็คือมี All Wheel Drive นะครับหรือ สี่ Auto นั่นเองครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบกระจายกำลังมีโหมดการขับขี่เจ็ดโหมดนะครับ Raptor มีเจ็ดโหมดนะเดี๋ยวก็ไปดู นะครับ Raptor นี่เราจะไม่คุยกันเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ เห็นไหมเขาจะมีโหมดปกติ โหมดสปอร์ต ถนนลื่น โคลนร่องนะครับ ทราย บาฮานี่เห็นไหมครับความเร็วสูงแล้วก็ไต่หินนะครับ ก็ เนี่ยครับหมุนเนาะค่อยๆหมุนไปนะครับ ตอนเราหมุนเนี่ยนะครับ ทุกโหมดการขับขี่ที่เปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะไปสั่งนะครับ กล่องก็ไปสั่งว่าให้ปิด อี เอส พี ที ซี เอส ให้ขับเคลื่อนสี่ล้อนู่นนี่นั่นเขาจะสั่งให้หมดนะครับ ใครขับออฟโรดไม่เป็นอ่ะ ก็กดเข้าได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายเนาะ มี นี่ด้วยนะครับ เป็นโหมดออฟโรด เห็นเส้นขาวๆที่จอไหมอันนั้นก็จะเป็นไว้เส้นล้อหน้านะครับ ถ้าใส่เกียร์ถอยมันก็มีล้อหลังใช่ไหมอันนี้ก็เป็นล้อหน้านะครับ แล้วมี ระบบ diff lock มีวัด แรงดันลมยาง นะครับ แล้วก็มี trail control นะครับ ที่เป็นแบบเกี่ยวกับตัว ควบคุมความเร็วเนาะตอนเราเล่นออฟโรดได้ มี auto start stop นะฮะ ครบเลยแอร์แบ็กเจ็ดใบนะคันนี้ มียันหัวเข่านะครับ มีระบบเตือนการหลับใน แล้วก็ด้านบนเราก็จะมีนี่ ไว้เผื่อใครไปต่อไฟ ใช่ป่ะ มันก็จะมีตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ไว้ต่อ ก็จะสับใช้งานได้อย่างนี้ ตึ๊บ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 นะฮะ โอ้เยอะ เยอะจนไม่รู้เลยเนี่ย present ไปตกหล่นเปล่า นะครับ ก็อันนี้ครับคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้นะครับว่าตอนขับขี่เป็นยังไง อัตราบริโภคเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เรามาเทียบกับรถเรานะเราอยากรู้ ก็ยังไงนะครับ ฝากผลงานของก๊อฟไปด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ